ฮัลโหล test สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ พี่ตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Happy now?
ครับผม สวัสดีครับ มีชุดใหม่มาขายนะพี่ ชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ยร้อยห้าสิบ ยู ซี
ครับ
สวัสดีครับโอร้อยห้าสิบ ยู ซี มีชุดกับมีวิกผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ
คง
I got supplies.
คงไม่ซื้อหรอก มั้งพี่ไม่มีตังค์
ไม่รู้บอกพี่ตุ๊กเอาไว้เผื่อพี่ตุ๊กซื้อร้อยห้าสิบ ยู ซี
กินพริกไหมพี่
โอเค
อะไรนะฮะ
พริกทอด
โอ้โหไม่เอา
กินปะ
ผมยังท้องเสียไม่หายเลย วันนี้ขี้แตกทั้งวัน
พริกพริกไอเนี่ยพี่ ที่เขาขาย ไอเป็นซองซองไอเนี่ย
ที่มันเป็นแบบ
พริกชุบไม่ได้ชุบแป้ง
พริกอบแห้งอะ
ทอดหรอกพริกเลยแหละ
พริกอบแห้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พี่พงษ์พี่พงษ์พี่พงษ์นะ
ใช่ ไม่ไม่ใช่เป็นผงพี่เป็นเป็นพริกลูกเลยตกมาไหนขึ้นขึ้นนะพี่
ถ้ามันชุดร้อยห้าสิบซีตัวนั้นทำไมเหมือนมันแก่จัง
โอ้
เดี๋ยวผมข้ามไปโบสถ์
อะไรวะเนี่ยปิงตั้งร้อยกว่า
ใช่ไม่น่าหรอกว่าทำไมโอโดดมาลงตรงนี้
ปิงมันร้อยร้อยเก้าสิบสองอ่ะดูดิ
ของผมยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดละ
อันนั้นถือว่าปกติ
ปกติมันต้องยี่สิบ
ผมสาม
ก็โอ
ใช่
ผมสามสิบหก
เค สามสิบหก ก็ยังโอเคนะพี่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสวมใส่ถุงมือก่อนไม่ลื่น
แหมเทพโอกำลังจะกลับมาละกำลังใส่ถุงมือแล้ว
ครับผมไม่ถ้าไม่ได้ใส่ถุงมือมันยังไงไม่รู้มันยังไม่ใช่ผมอะพี่
ตกถุงเท้าดี
อะไรนะครับพี่ตุ๊ก
ไม่ใส่ถุงถุงเท้า
<laughs> ไม่ได้ใช้ <coughs> ไม่ได้ใช้เท้าเล่นพี่
อืม
เอาละ
<laughs>
อ้าว
เฮ้ย
เปิด
เอา
เอาเฮ้ย
สี่ร้อยกว่าไปชุบไม่ได้หรอก
เพื่อนกูต้องแปลงร่างเป็นเดอะแฟลชป่าวะ
<laughs> วิ่งเป็น The Flash ไปเลยพี่
มันแยกลงเองไง
เออ ช่วยไม่ได้ อยู่
I got supplies.
ตรงนี้นะมีคานะฮะ
โอเคเอากระตุกอีกแล้ว
ขับรถไปน่าจะทันนะห้าร้อย
ไม่เป็นไรพี่ไม่ไม่ต้องไป
มันไม่มีรถมันไม่มีรถเลย
ไม่มีรถด้วย sorry sorry number four no car no car
I'm sorry number four
อืม เอาสามเอาสาม
ここに物資があるよ。
I'm not I'm not have vehicle ใช่ไหม ไม่มีรถยนต์
เออ I I don't have vehicle ใช่ ไม่มีรถ ไม่มียานพาหนะ
ไม่เป็น <coughs> ไม่ <coughs> ไอ้นี่เองพี่ เขาเลือก เขาเลือกที่จะไปเอง
ใช่
ไม่ต้องไปชุบ
แต่เขาตายที่ฮอตสปริงนะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเจอ
ไปเลยไปเอาไปยังพร้อมยัง
เอ้ย
ได้พี่ พร้อมพร้อม
ไม่มีสโคปเลยเหรอวะเนี่ย
เอาคูณสามที่ผมได้
อ๋อได้แล้วพี่
โอเค
คือ
ไป
ผมใช้คาไงพี่
อ๋อเอาคูณสี่ผม
สี่
คาเก้าแปดเค
ไหม เอาคูณสี่ผมไปใช้ก่อนนะ
ได้แล้วได้ ได้สโคปสี่แล้วพี่
โอเค โอเค พี่ตุ๊กเอาคูณสามไหมพี่
ห้องสามมีแล้วครับ
โอเคครับผม ถ้างั้นมุ่งไปฮอตสปริงเลย
วันที่ อยู่วันไหนพี่ ปีใหม่นี้
ไม่รู้เลย นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดทำงานตรุษจีนเนี่ยเสร็จเร็ว เขาอาจจะให้หยุดคริสต์มาส
นึกนึกว่า <coughs> นึกผมนึกว่าเขาจะบอกว่า อันนี้คริสต์มาสไม่ใช่คนอินโดนีเซียอะไร เอ้ยไม่ใช่คนสิงคโปร์
สิงคโปร์หยุด
ถ้ามันพูดอย่างนั้นเนี่ยตบกระบาลเลยพี่
สิงคโปร์หยุดคริสต์มาส มันเคยพูดแล้ว มันเคยบอกว่าไทยมีหยุดคริสต์มาสด้วยเหรอ ไทยหยุดแต่ปีใหม่ไม่ใช่เหรอ เออ ปีที่แล้วอ่ะมันเคยเล่นไม้นี้แล้ว
เออ
แต่ปีที่แล้วงานมันยังไม่เสร็จไง
ครับ
แต่ปีนี้คือทำงานตรุษจีนมันมาได้ครึ่งทางแล้ว
เออ ครับ ถ้ามันพูดแบบนั้นอีกนี่
ก็ลาออกไม่ได้อยู่ดี
แสดงว่า ไม่คือไม่ได้ลาออกหมาย
ข้างหน้ามีคน
เดี๋ยวครับ
ถึงว่า มันพยายามพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาเปรียบลูกน้องเลยอะ
ใช่ มันเอาเปรียบทุกอย่างอยู่แล้วผมโดนจนชินแล้ว เพราะว่าเขารู้ว่าเราไม่มีที่ไปไง
ผมว่า
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
อืม ครับผม
มาร์คได้ไหมพี่
เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย
マークに向かって。
โอเคพี่
นู่นวิ่งไปนู่นละ
โอเค โอเค
นู่นเต็มเลย
ไล่หลังกันเลย ใครชวนมา
前方に敵がいるよ。
เค เค สองใครวะ
อุ้มอุ้มใช่
อุ้มเหรอ
อุ้มมาทั้งสองไอดีเลย ลงเขาไปแล้วใช่ไหมพี่
ยังอยู่บ้านนั้นด้วยนะ
บ้านเขียวเหรอ
บ้านตรงบ้านเขียววะพี่
ใช่ใช่
รับทราบครับ
ถ้ามันวิ่งกันเหมือนแม่งวิ่งกันวิ่งกันเหมือนบอทเลยแต่ไม่ใช่บอทสักคนนะ นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีว่ะ
พี่พี่พี่ข้างหลังผมข้างหลังผม
โอเคโอเค ระวังโอระวัง
ข้างหลังผมใกล้กว่าพี่
พี่ตุ๊กมาทางนี้ดีกว่าพี่อย่าเพิ่งไปเปิดกับฝั่ง
ฮะ อ้าวมันขึ้นมาแล้วเนี่ย
ฝั่งเอ้า ตุ๊กมาเลย โอ๊ยระเบิด ฝั่งโอก็มี
อะไรวะ
กี่ตัวโอ
น่าจะครบตีเลยพี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยทำไมแม่นอ่ะ
เนี่ยฝั่งเนี้ยมาเต็มเลย
ชิบหายละ ฝั่งพี่ตุ๊กมา
ผมว่าจะไม่ออกกันนะ อืมมันเต็มเลยฝั่งนั้นอ่ะฝั่งลูกไกลฝั่งลูกใกล้
ฝั่งพี่ตุ๊กมาว่ะโอ
ผมถอยกันพี่ไม่ได้อะ เล่นไม่ได้แล้วอะ
ใช่ ทำไมฝั่งนี้แม่นอย่างวะพวกผมโดน
ฝั่งนั้นสามคนสี่คน
วิ่ง เฮ้ยโดนอีกแล้ว แม่นผิดมนุษย์มนา
ห้องน้ำป่ะพี่
ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่อยู่หน้าหินนี่เลยอยู่หินนี่เลย
Marked a location.
โอ้ยเคียเขาเจ็บเจ็บหนักเฉยๆ อยู่หน้าหินนี่เลยชาร์จเลยไหมสองคนโอ้
ได้พี่
ข้างหลังมาจากไหนวะ
เฮ้ยไม่ได้วะมันขึ้นไปข้างบนว่ะ
เฮีย แป๊บนึง
ทำเลยพี่ สวย
แป๊บนึงแป๊บนึง รถมาว่ะรถมา
มีมีมีคนขับรถมาพี่
ผมต้องปั๊มยาก่อนนะ โอ้คานมาคานมา
หิวยาก่อนหิวยาก่อนได้
คานมาคานมา
โอ้ตรงโน้นก็ โหปะทะกันใหญ่เลย
เดี๋ยวโอไปรูทของมันได้เลย
ไม่เป็นไรพี่มีอยู่
โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเห็นแล้ว หลังมาหลังมา ทำไมมันวิ่งออกวงวะ นี่นี่โอปีนขึ้นบนนี้ปีนขึ้นบนนี้ปีนปีนมาที่ผมนี่เห็นชัดเลย
โอเคพี่
โอ้โหวงไปทางนู้นเนอะ
ไหนวะ
เห็นที่รถจอดไหม
หายไปแล้วพี่ รถ
ตายแล้วมันตายแล้วตอนนั้นอ่ะ
เห็นเห็น
ตายแล้วโอเค
ไปตรงที่รถเลย
เดี๋ยวดูศพมันก่อน มีอะไรบ้าง
ผมเก็บกระสุนกับยามาแล้ว เฮ้ยไม่มียาเลย
ไม่เป็นไรพี่
ผมมี first aid อันเดียวเอง
เพอเดตผมมีอยู่
เฮ้ยมันวิ่งอยู่ที่รถมันวิ่งอยู่ที่รถเห็นแล้ว เมื่อกี้ไม่หินก็ห้องน้ำอ่ะเมื่อกี้มันวิ่งขึ้นไปอ่ะ เราเข้าวงก่อนดีกว่า
วิ่งวิ่ง วิ่งไปอ่ะขับรถมันวิ่งไปขับรถมันหนีเลย
จะดีอ่ะพี่ผมเห็นคนหนึ่งเมื่อกี้
<laughs>
นั่นไงนั่นไงยิงกันละ
ไม่เป็นไร วงไม่ไกลมาก
ใช่ เฮ้ยสองคนก็กินไก่ได้อยู่ เมื่อกี้เห็นมันวิ่งขึ้นไปตรงห้องน้ำ
เมื่อกี้ผมกดเฮ้ยโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีเนี้ยแม่ปืน
<laughs> ไม่เป็นไร
เมื่อกี้กดไม่ติดเลยพี่ยิงมัน คือ ไอ้ปุ่มช่วยยิงอ่ะมันกดกดแล้วมันไม่ทำงานอ่ะ
อาจอาจจะต้องเอาเอาวางใหม่อ่ะบางทีมันวางไม่ตรงอ่ะ ผมก็เป็นเมื่อก่อนใช้มือถืออุ๊ย ตกใจว่าติด <laughs> ติดงู ติดงูโอ
<laughs>
วงเปลี่ยนละ ในเมืองมีรถเหลืองอยู่เอาปะ
หน้าหน้าพี่พี่
ใช่ใช่ใช่ ข้ามถนนก่อนข้ามข้ามไปเขาฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้
ปล่อยมันยิงกันไป
อยู่ช่วง
โอ้สามแยกว่ะเขาสามแยก
ตรงเนี่ย โขดหินเสา เสาไฟฟ้า
ใช่น่าจะอยู่แถวเขาสามแยก ไม่น่าเห็นนะทางนี้
Attack the mark.
ครับผม เสียวแค่ในเมือง
มันยิงกันอยู่มั้ง
ใช่ เราเข้าเข้าวงลึกๆหน่อยดีกว่าไปบ้านเหลืองเลยก็ได้โอ
เปิดเลยไหม หลังเขาอะ
ถ้าโอกล้าผมก็ไป
เปิดไม่ได้ไม่รู้หาย ไม่ไม่ไม่พี่ไม่เห็นละ
สองต่อหก
ไม่เห็นตัวมันละ ไม่รู้มันวิ่งไปไหน
สองต่อหก
เฮียมันเปิดมันเห็นผมปะ
มันอยู่ไหน
วิ่งลงเนินวิ่งลงเนินไปแล้วพี่ ฝั่ง ฝั่งตรงข้าม
Attack the mark.
วิ่งมาเนินหน้าผมละ
ผมยังไม่เห็นว่ะ ผมจะมาหลบลงบ้านตรงนี้ก่อนนะ โอ้อย่าเพิ่งขึ้นไปนะ ถ้าโอขึ้นไปผมจะไม่เห็น
ผม ผมดักรถหลัง
อยู่หินนี่หินนี่
ใช่
เอออยู่หิน
Marked a location.
ชิบหายละ
Marked a location.
อยู่หินหน้าโอเลยตรงที่ mark สวย mark เอ้ยสวยโอ <laughs> mark อะไรวะ ล้มอยู่ล้มอยู่ ที่หินล้มอยู่ โอไปเก็บมันก่อน
โอเคพี่
อยู่ที่หินมันคานหลบมันคานหลบโอ สวย โอเคทันอยู่ โอ้เทพโอเก็บหมด
กรอบไม่มีแล้วพี่กรอบแตกหมดแล้ว
ผมมี first aid อันเดียวเลย
ผมว่าน่าจะมีน่าจะยังมีนะตีไอเนี้ย
ใช่ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนขึ้นไปยิงมันอะยังน็อกทั้งสองคนเอ้สองคน
สองสี่ สองสี่
ใช่ เดี๋ยวขึ้นไปเช็คศพหน่อยดิ
ไปเช็คเลย
ไม่มีของ
สี่สิบห้าวิ น่าจะเป็นตี้ที่มาจาก ไอ้ไอ้ตรงที่โอยิงกันเมื่อกี้
น่าจะใช่ มีขาพี่
ไม่เอาผมว่าคูณสี่แล้วเอ้ยมีเก็บเสียงสไนด้วยว่ะ
ใช่
ผมขอยาอย่างเดียวพอตอนนี้ขอ first aid
ผมมีพี่ผมมีมาเอาผมได้
มีคูณหกว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมได้จากเพื่อน
มามาเอาผม
มีคูณหกว่ะผม โอ้ นี่แหละ
ผมว่าน่าจะสองตีนะพี่ ที่เหลือ
ถ้าสองตีก็ดีเลย กลับไปเก็บเก็บเสียงกัน
ผมมี first aid
ไม่เป็นไรผมครบละ
เจ็ดอัน
เฮ้ยผมโดนยิงเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง
กำลังวิ่งเข้าพอดีเลย ยังไม่ต้องมายังไม่ต้องมา มันมันอยู่ข้างนอก เดี๋ยวผมเออเออต้องต้องชุบก่อนวะ
ได้ได้ตรงเนี้ย เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
ไม่ไม่ทันไม่ทันวงแรงวงแรง ถ้าผมตายไม่เป็นไรนะ ทันอยู่
คันมาพี่คันมา
อยู่ในบ้านแล้วอยู่ในบ้านแล้ว โอ้โหวงไปบ้านเหลือง
โอ้โหไปไกลมากเลย
สี่สิบ
เนี่ยมียา first aid อีกเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ
เอาว่าพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
drop ตรงนี้นะ ผมเยอะแล้วไม่เอาแล้ว
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่หน้าผมพี่ ไอ้เหี้ยกดไม่ติด
หลบไปหลังหินแล้วอะ
Marked a location.
ใช่
มันวิ่งเข้าวงแน่ๆเลย มีรถไม่ได้แถวนี้
คือ คือตอนแรกยิงแล้วมันกดกดไอ้ปุ่มยิงแล้วมันไม่ติดไง
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวจบเกมแล้วโอค่อยปรับใหม่ ปูสโมกแล้ววะ
อยู่หน้าผมเลย
ผมเล่นตรงนี้ได้ ผมกำลังอ้อมไปหา
วิ่งหนีผมแล้วพี่
หนีไปไหนวะ
เจ็บหนักเลยพี่หน้าผม
ไม่เห็นว่าอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งไปก่อน ถ้ามันแอบตรงนี้เจอดีแน่
สวย ข้างหลังมาข้างหลังมา หินหินหิน
ได้อยู่เฮ้ย
Marked a location.
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เอาไงดีวะ อยู่ตรงหินหน้าพี่เลยพี่
เสียง เสียงอยู่หน้าผมเลย ผมจะปาไฟ โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวไง พี่พี่เล่นได้ตรงนั้นเล่นได้เอาเอาตัวไอ้หลังหินก่อนพี่ พี่มีระเบิดอีกวะลองปาอีกดิ
โอ้ปาไปเรื่อยเลย
อีก อีกลูกหนึ่งน่าจะนี่มันมันเจ็บแล้วพี่ลองลองปาอีกสักลูกหนึ่ง
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อือหือ
เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปาเลย
มันอยู่ตรงนั้นแหละอยู่อยู่นั้นอยู่ตรงนั้นตัวเดียวพี่พี่อย่าออกขวาออกขวาไม่ได้ขวามี เออเล่นตรงนั้นอะดีแล้วพี่ รอวงกันก็ได้ ผมว่าทำเลพี่ดีแล้วอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องออก เดี๋ยวไปเอาพริกแห้งมากินก่อน
โอ้โหไอตอนกินน่ะอร่อยแต่ตอนมันออกมาเนี่ยจะแสบเลยนะโอ้
แซ่บ หิวเว้ย
มีคนอยู่นี่ว่ะ
Marked a location.
เชี่ยวงไปข้างหน้า ไม่มีระเบิดแล้วเว้ย
มันต้องตีเดียวแน่เลย
ใช่ที่เดียวกัน
ไม่ยิงกันเลยอะ ตัวเดียวแล้วพี่กินไก่
ยากูไม่มี เลือดจะหมดแล้ว
ผมมีระเบิดนะศพผมอะแต่ว่าไม่เอาไม่ได้หรอก
ไม่ทันละมันอยู่หินหน้าผมเลย โอ้ ปลากระทะแล้ววะ แปลว่ามันไม่มีมันไม่มีของ มันต้องไม่มีระเบิดแล้วแน่ๆร้อยนัดด้วย
อืมเผ็ด แม่งกลัวด้วย ถ้าออก
ผมหยิบระเบิดไว้ตัวนี้ได้ไหม ไอ้เหี้ยไม่มีระเบิด อ้าวมีมีมี มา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 
มาแล้วมาแล้ว
นอนก็ตายสิ อย่าลืมติดตามช่อง TKJKYT Channel ไว้ด้วยนะครับ แหม ถ้าเจอผมอย่านอน นอนแล้วหมุนไม่ทัน เกลียดมากไอ้พวกชอบนอน สุดท้ายเป็นไงล่ะตายเฉย
นี่
We're the best.